ใกล้จะมืดแล้วเนาะค่ะเนาะ บริเวณนี้เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ในสวนของเราจ้า กับธรรมชาติที่เออ นี่ ตัดไปน้ำทำความสะอาดไปน้ำเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เต็มรถนี่จะอิ่มดอกค่ะแต่ว่ากะบ่ค่อยมีเวลาตัดเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงงัวดู หิวยาหิวยาหิวยา จะโคกว่าดินี่ จะโคกก็จะปังๆเนาะค่ะเนาะ มองแล้วจะเต็มรถแล้วจ้าเต็มรถนี่ก็เศร้าเด้อค่ะได้น้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ่ายงัวเหมือนเดิมค่ะทุกคนชื่นเนาะค่ะเนาะ ลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นสบายค่ะให้น้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ่ายงัวเหมือนเดิมค่ะทุกคนน้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ่ายงัวเหมือนเดิมค่ะทุกคน ตัดหญ้าต่อนะคะเอาหญ้าให้วัวก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ผลแต่ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแต่ก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ค่ะเนาะ สองรถก็เต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็น หญ้าให้วัวเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเต็มรถแล้ว พอบานเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ผลแต่ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแต่ก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เอามามามาจะเต็มรถแล้วจ้า เต็มนี่ก็อิ่มแล้วคน นี่ราคาอยู่ข้างบ้านนี่ละห้องแล้วค่ะทุกคน อย่ามืดไหมเนี่ย แบบนี้ก็กินค่ะทุกคน จำเป็นต้องกินเนาะค่ะเนาะ นี่ถือว่าหญ้างามที่สุดแล้วค่ะ ไอ้น้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ้างัวเหมือนเดิมค่ะทุกคน เอามามามาจะเต็มรถแล้วจ้า เต็มนี่ก็อิ่มแล้วค่ะ สิ่งบอ ห้องอีกแล้วจะเต็มแล้วค่ะ บริเวณนี้สู้คุณสาสู้ตาย <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> พอได้เปลี่ยนสุดอยู่สุดดำหน้า ควายน้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ้างัวเหมือนเดิมค่ะทุกคนตัดใกล้จะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บริเวณนี้เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ในสวนของเราจ้า กับธรรมชาติที่สวยน้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ้างัวเหมือนเดิมค่ะทุกคนชื่นเนาะค่ะเนาะ ลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นสบายค่ะสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นสบายค่ะคน นี่ราคาอยู่ข้างบ้านนี่ละห้องแล้วค่ะทุกคน หญ้ามืด เนาะค่ะ ดำหน้าขึ้นมากะมาหาหญ้าให้ง่วนนะคะเนาะ อ้าว คุณสาสู้ค่ะเนาะ สองรถกับเต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็นสู้คุณสาสู้ตาย <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> พอได้เปลี่ยนสุดอยู่สุดดำหน้า ผลได้ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแล้วก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ หญ้าให้วัวเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเต็มรถแล้ว พอบานเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ สองรถก็เต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็น สิ่งบอ ห้องอีกแล้ว จะเต็มแล้วค่ะ บริเวณนี้ ผลได้ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแล้วก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ผลได้ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแล้วก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ไหมเนี่ย แบบนี้ก็กินค่ะทุกคน จำเป็นต้องกินเนาะค่ะเนาะ นี่ถือว่าหญ้างามที่สุดแล้วค่ะ ค่ะเนาะ สองรถก็เต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็นค่ะเนาะ สองรถก็เต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็นน้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ้างัวเหมือนเดิมค่ะทุกคนไหมเนี่ย แบบนี้ก็กินค่ะทุกคน จำเป็นต้องกินเนาะค่ะเนาะ นี่ถือว่าหญ้างามที่สุดแล้วค่ะ คน นี่ราคาอยู่ข้างบ้านนี่ละห้องแล้วค่ะทุกคน หญ้ามืด เนาะค่ะ ดำหน้าขึ้นมากะมาหาหญ้าให้ง่วนนะคะเนาะ อ้าว คุณสาสู้คน นี่ราคาอยู่ข้างบ้านนี่ละห้องแล้วค่ะทุกคน หญ้ามืด ตัดหญ้าต่อนะคะเอาหญ้าให้วัวก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ตัดหญ้าต่อนะคะเอาหญ้าให้วัวก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เนาะ สองรถก็เต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็น สิ่งบอ ห้องอีกแล้ว จะเต็มแล้วค่ะ บริเวณนี้จะโคกวาดินี่ จะโคกก็จะปังๆเนาะค่ะเนาะ ห้องแล้ว จะเต็มรถแล้วจ้าเต็มรถนี่ก็เศร้าเด้อค่ะได้น้อยตกเกียกตม <laughs> อ่าอ่าสู้ๆค่ะ หาหญ้างัวเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่ราคาอยู่ข้างบ้านนี่ละห้องแล้วค่ะทุกคน หญ้ามือเนาะ สองรถก็เต็มเต็มสามรถนี่แหละค่ะทุกคน ใส่รถเข็นดอกค่ะแต่ว่ากะบ่ค่อยมีเวลาตัดเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงงัวดู หิวหญ้าหิวหญ้าหิวหญ้า ผ่อนได้ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแต่ก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เอามามามาจะเต็มรถแล้วจ้า เต็มนี่ก็อิ่มเนาะค่ะจะโคกวาดินี่ จะโคกก็จะปังๆเนาะค่ะเนาะ ห้องแล้ว จะเต็มรถแล้วจ้าเต็มรถนี่ก็เศร้าเด้อค่ะสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นสบายค่ะไหมเนี่ย แบบนี้ก็กินค่ะทุกคน จำเป็นต้องกินเนาะค่ะเนาะ นี่ถือว่าหญ้างามที่สุดแล้วค่ะ สู้ๆคุณสาสู้ตาย <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> พอได้เปลี่ยนสุดอยู่สุดดำหน้า ก็จะโคกวาดินี่ จะโคกก็จะปังๆเนาะค่ะเนาะ ห้องแล้ว จะเต็มรถแล้วจ้าเต็มรถนี่ก็เศร้าเด้อค่ะสู้คุณสาสู้ตาย <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> พอได้เปลี่ยนสุดอยู่สุดดำหน้า ก็ดอกค่ะแต่ว่ากะบ่ค่อยมีเวลาตัดเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงงัวดู หิวหญ้าหิวหญ้าหิวหญ้า คน นี่ราคาอยู่ข้างบ้านนี่ละห้องแล้วค่ะทุกคน หญ้ามือจะโคกวาดินี่ จะโคกก็จะปังๆเนาะค่ะเนาะ ห้องแล้ว จะเต็มรถแล้วจ้าเต็มรถนี่ก็เศร้าเด้อค่ะเด้อ เอามามามาจะเต็มรถแล้วจ้า เต็มนี่ก็อิ่มแล้วเออ นี่ ตัดไปน้ำทำความสะอาดไปน้ำเหมือนเดิมนะคะเนาะ จะเต็มรถนี่จะอิ่ม สิ่งบอ ห้องอีกแล้วจะเต็มแล้วค่ะ บริเวณนี้ สิ่งบอ ห้องอีกแล้วจะเต็มแล้วค่ะ บริเวณนี้ ผลแต่ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแต่ก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ดูค่ะ ดำหน้าขึ้นมากะมาหาหญ้าให้ง่วนนะคะเนาะ อ้าว คุณสาสู้ ผลแต่ตั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ตัดได้หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดจ้าแต่ก็เกิดใหม่เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ดูค่ะ ดำหน้าขึ้นมากะมาหาหญ้าให้ง่วนนะคะเนาะ อ้าว